ก่อนเมื่อคืนเป็นอะไรคะเห็นไปเข้าโรงพยาบาล
เมื่อคืน พอดีเมื่อวานนี้ไปหาพี่บอยกับพี่แอนมาแล้วทีนี้พอขึ้นรถมาจะไปทานข้าวแล้วมันรู้สึกปวดหัว ตอนแรกยังปวดแบบเบาๆอยู่พอขึ้นรถไปถึงร้านอาหารอย่างเงี้ยครับผมมันก็ปวดขึ้นแรงแรงแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ แล้วไปหาหมอหมอก็บอกว่าอาการปกติดีแต่ว่าอาจจะพักผ่อนน้อยครับผม
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
คุณหมอให้ยาอะไรมากินไหม
ก็ยาแก้ปวดปกติครับผมถ้าปวดมากก็ทานคุณหมอก็บอก
อย่างนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับการอาการป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็พักผ่อนน้อยเหมือนคุณหมอบอกนั่นแหละ
ก็คืองานเราเยอะมากเลยเหรอช่วงเนี้ย
บางทีก็ เลิกดึกอย่างเงี้ยนอนทีก็ตี 3ตื่น7 โมง8 โมงเช้าอะไรประมาณ
มีอาการปวดบ่อยไหม
ใช่ครับผม
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับ